สวัสดีครับทวีกิจวิดีโอวันนี้กิจกรรมของห้างทวีกิจซูเปอร์เซ็นเตอร์นะครับ เรามาดูว่าด้านนอกเขามีอะไรกันหรือนะครับอ่ะดูแถวแล้วกันนะคุณลูกค้า <laughs> อ่าที่อยู่ทางบ้านนะครับ โอเคเนาะอ่าผมไปภาพเร็วๆนิดหนึ่งนะครับ เร็วๆนิดหนึ่งเนาะนี่ไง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 คุณลูกค้าเห็นไหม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 แถวยาวทุเรียนลูกละห้าสิบบาทนะครับ อ่าทุเรียนลูกละห้าสิบบาทแถวยาวๆนะคุณลูกค้านะ อ่ะ มากันได้เลยนะครับ ที่หน้าห้างธุรกิจซูเปอร์เซ็นเตอร์นะคุณลูกค้านะ ตอนนี้ก็ยังพอได้อยู่นะครับนะทุเรียนลูกละห้าสิบบาทนะครับ โอเค มามา นี่นะครับนี่ โอ้นะนี่ มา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 ทุเรียนลูกละห้าสิบบาทนะครับนะ กิจกรรมกิจกรรมดีๆวันนี้นะครับ อ่ะอันนี้ก็จะบอกว่าทุเรียนดิบแก่จัด สามถึงสี่ วันสุกนะคุณลูกค้าที่จะซื้อไปนะครับอ่าดูป้ายกันนิดหนึ่งนะคุณลูกค้านะอ่าดูป้ายกันนิดหนึ่งนะครับ
อันนี้มีอยู่สองภู
แก่แต่ดิบรอสุกหนึ่งถึงสอง หนึ่งถึงสามวันโอเคนะ อืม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 นะครับ กองนี้ทุเรียนแก่จัดแต่ยังดิบหนึ่งถึงสามวันสุกนะอ่ะคุณลูกค้าที่จะมาซื้อทุเรียนก็มาดูกันดีๆนะคุณลูกค้านะมีป้ายบอกอยู่นะครับเอ๊ะไปถึงแก่แล้วทำไมกินไม่ได้นะอะไรอย่างนี้นะครับแต่กองฝั่งนี้ก็คือสุกแล้ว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 นะครับ ฝั่งนี้สุกแล้วลูกค้าก็เลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับที่ห้างธุรกิจซูเปอร์เซ็นเตอร์นะครับหน้าห้างยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดกันนะครับมีอยู่ สามวันด้วยกันนะครับสามวันยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะครับโอเคนะครับขอบคุณครับ แล้วสวัสดีค่ะ
มารับลูกสาวค่ะต้องมารับไม่ได้
<laughs> อ่าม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 าจ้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 าเอามาเลยมาเลยเอาลุมกันมาลุมกันมา เออเอา โอ้โห ลูกค้าเยอะลูกค้าเยอะลูกค้าเยอะไปลุมละลุมละลุมละอันนี้ลูกละห้าสิบบาทนะคุณลูกค้าลูกละห้าสิบบาทนะครับที่แย่งกันอยู่จุดนี้นะลูกละห้าสิบบาทนะคุณลูกค้าอ้าวเลือกได้เลยเลือกได้เลย อ่า โอเคพิมพ์ถ่ายยัง พี่ปูถ่ายยัง
อย่าอย่าอย่าถ่ายหนูนะ
พี่จะเก็บไปโพสพี่จะเก็บไปโพสถ่ายชุดแรกก่อนถ่ายชุดแรกก่อนนะโอ้ยคุณลูกค้า อ่านี่นะครับแถวยังยาวอยู่นะครับ
กองนู้นกองนี้ไม่ใช่
เนี่ยกองนี้กองนี้กองนี้อ่ะ มามาโอ้กิจกรรมห้างวันนี้โอ้ อันนี้รถขนทุเรียนนะคุณลูกค้า โอ้อ่ะ
เลือกได้ครับทุกลูกเลือกได้ทุกลูกครับตอนนี้ทุเรียนหมอนทอง ทุเรียนหมอนทองนะครับ น้องทีอาร์ อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ลูกละห้าสิบบาทเท่านั้นที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ลูกละห้าสิบนะที่ตรงอยู่ตรงนี้ลูกละห้าสิบนะครับ
โอ้โห
มีสามราคาด้วยกันตอนนี้เห็นผมไหมครับ มี โลละเก้าสิบเก้า ลูกละห้าสิบบาท ที่จะเข้ามาตรงนี้ต้องมีถุงนะครับ
อ่าคนที่จะเข้ามาจุดนี้ต้องมีถุงเท่านั้นนะครับอ่าโอเคนะครับอ่า มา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  ว่ากันต่อไปนะครับ โอ้อ่าคนเยอะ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 อันนี้อ่าเป็นคลิปที่สองแล้วนะครับคลิปที่สองแล้ว โอ้โหคึกคักคึกคักคึกคักโอ้
เลือกอะไรเหรอ
โอเคนะครับอ่าเริ่มเข้ามาแล้วนะครับอ่า นี่ใครเลือกได้แล้วก็ไปจ่ายตังฝั่งนู้นนะครับ โอเคนะครับอ่าเจอเจอกันในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ